กินตำต้มแม่นั่นหม้อเนี่ย เจ็ดห้องเหรอ
อ๋อแม่น
โอ้นี่เป็นรอยคนเดินเนี่ยเนาะ
เนี่ยเราคนเดินมันจะขึ้นท่านน่ะขึ้นน่ะ
มีไหม
คงจะจับต่อไม้มันขึ้นกะ
ห้องแต่ ไอ้ก่อนหน้าต่างบ่ได้ปิด
ประตูหน้าต่าง หน้าต่างแง้ม
เปิดไว้ คนแรกอาจจะเอามือเอื้อมเข้ามานะครับเนาะว่าเปิดก่อนเนาะ
คิดว่าประมาณนั้นพอหลังก็ลงลูกโป่งมันหอ มันหลงหากันเลย
ตอนนั้น
เดี๋ยวพอมันฮ้อนน้องก็เปิดบานเก็ต
อยู่คนเดียวนะครับ
เจ้า
นอนคนเดียวแล้วตอนนั้นหลับอยู่แหละ
รับอยู่เจ้าเขาก็เข้ามาโดนตัว
อ๋อ